โอ้โหพิซซ่าน่าอร่อยจังเลยนิวตอนที่เราสั่งพิซซ่ามากินกันดีกว่าห้าร้อยกว่าบาทเอง
โอเคโอเคหารกันเนาะพี่พรชมพู่ตอนเที่ยงเราสั่งพิซซ่ามากินกันเนาะหารกันสามคน
ใช่ชมพู่ห้าร้อยกว่าบาทเองถูกมากเลย
หนูคงไม่ได้กินด้วยหรอกค่ะ หนูจะออกไปกินข้าวข้างนอก
อุ๊ยจะออกไปกินกับแฟนแล้วสิอุ๊ยอิจฉานะพี่พร
อืม
คนมีแฟนก็อย่างนี้แหละ
เจ๊หนูไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ ฉันต้องกินข้าวกับซอสจนถึงสิ้นเดือนเลยเหรอ เหลือตังค์แค่ยี่สิบบาทเอง เก็บไว้ซื้อซอสละกัน
โอ้ยพี่พรทำงานไม่ได้แล้วกินอิ่มจนแน่นท้องเลยอ่ะ
นั่นสิพิซซ่าอร่อยมากฟินสุดๆอ้าวชมพู่ไปกินอะไรมาล่ะ
ไปกินข้าวกับแฟนของอร่อยน่าดูเลยเนาะ
อร่อยอยู่ค่ะ
พี่มิทีนนายเต๋ามาหรือยังคะ
เออ ยังไม่มาเลยน้อง
เห็นไหมนี่บอกแล้วแค่นี้ก็ยังมาสายไม่รู้พี่มิทีนจะไปให้โอกาสทำไม
สวัสดีครับท่านประธาน สวัสดีครับคุณหนู ขอโทษที่มาช้าครับ
โอ้วันนี้แต่งตัวดีนะ
ขอบคุณครับ ไปเลยไหมครับคุณหนู
ไปสิฉันรอนานละอ่ะถือไปไปร้านอื่นกันเถอะ
ครับ เฮ้ยผมขอโทษครับคุณหนู ขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
วางแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกเต๋าวันนี้รีบกลับบ้านไหม
ไม่ครับ
ไม่มีใครรออยู่ที่บ้านหรอ
ไม่มีครับ
งั้นวันนี้ฉันสั่งให้นายไปกินข้าวเย็นกับฉัน
ได้ครับคุณหนู
เอ้าน้อง กลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
กลับก่อนนะครับคุณหนู กลับก่อนนะครับท่านประธาน
เต๋ารอนานไหม
ไม่นานครับคุณหนู
กว่าจะแอบพี่มิทีนออกมาได้พี่มิทีนน่ะเดี๋ยวนี้ตามมองเราตลอดเลย
นิว นายเต๋า
พี่มิทีน
ท่านประธานครับ
ไอ้เต๋าไอ้คางคกขึ้นบอกินบนเรียนขี้บนหลังคา
ผมขอโทษครับท่านประธาน
กลับบ้านกับพี่เดี๋ยวนี้เลยมาเดี๋ยวนี้
เต๋า
ตั้งแต่วันนี้สันไล่นายออก
เต๋า
รอผมก่อนนะครับคุณหนู
เต๋าเมื่อไหร่เธอจะมารับฉันสักที
เร็วเข้าบ้านได้แล้วลุกเดี๋ยวนี้
ไม่
จะมาเพ้ออะไรอยู่นี่ ไอ้เต๋ามันแค่คนขับรถเพ้อเจ้อมาก
คนขับรถแล้วมันจะเป็นอะไรคะก็เรารักกัน
อย่ามาเถียงอยู่นี้ยังไงก็รักกันไม่ได้เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เพ้อเจ้อตลอดเวลาเลย
ไม่นิวจะรอเต๋ายังไงเต๋าก็ต้องมารับนิว
นั่งรอมันไปเลย ไม่มีปัญญามารับแกหรอก
เต๋า เธอมารับฉันแล้วเหรอแต่ทำไมเธอถึงใส่ชุดนี้ล่ะ
ผมจับได้ใบแดงครับ ถึงเวลาแล้วผมจะต้องไปรับใช้ชาติ
แล้วไหนเธอบอกจะมารับฉันไง
คุณหนู รอผมอีกสองปีนะครับ ผมไปก่อนนะครับคุณหนู
ฉันจะรอเธอนะเต๋า
นิวนิวนิวออกไปซื้อผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มให้แม่หน่อยแม่จะซักผ้า
วันหยุดหนูหนูต้องการนั่งโง่ๆอยู่ที่บ้านแม่อย่ามาใช้หนู
โอ้ยแกจะมานั่งโง่อะไรจะปล่อยให้บ้านมันรกอยู่แบบนี้เหรอ
ถ้างั้นแม่ก็สั่งในแอปอนาช็อปบึงกาฬสิเขามีบริการมาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอแต่อนาช็อปเขามีแต่เครื่องสำอางนี่
โอ้ยแม่เชยมากเดี๋ยวนี้อนาช็อปเขามีทั้งเครื่องสำอางของใช้ในบ้านพวกสบู่แชมพูผงซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มมีหมดเลยนะแม่
เอองั้นสั่งให้แม่เลยน้ำยาล้างห้องน้ำก็หมด
พี่มิทีนทำอะไรอ่ะ
จัดออเดอร์ให้ลูกค้าครับ
โหวันนี้ลูกค้าสั่งของเยอะเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วผมส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ มิทีนมาแล้วครับ
เอ้าไม่ได้สั่งมิทีนนี่
ผมซื้อมิทีนครับมาส่งของ ร้านอันนาช็อปครับ
อ้าวเหรอขอบคุณค่ะว่าแต่ค่าส่งเท่าไหร่คะเนี่ย
ค่าส่งสิบเก้าบาทครับฝนตกแดดออกขี้เกียจออกจากบ้านอันนาช็อปส่งถึงหน้าบ้านคุณ ถึงที่นะครับ
แบม
ค่ะเจ๊
ลิปสติกที่เข้ามาใหม่วันนี้เอามาจัดขึ้นชั้นหน้าเคาน์เตอร์เลยนะลูกค้าจะได้มองเห็นได้ง่ายๆ
ได้ค่ะเจ๊พี่น้ำพริกลิปตัวนี้เข้ามาใหม่หนูวางตรงนี้ดีไหมคะ
ดีเลยจ้ะแล้วอย่าลืมติดป้ายสินค้ามาใหม่ด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวลูกค้าจะไม่รู้แล้วเดินผ่านไปเฉยๆ
เฮ้ยนี่ใครเอาลิปมาวางไว้ตรงนี้นี่มันไม่ใช่ชั้นลิปนี่
หนูเองค่ะเจ๊ ก็เจ๊เป็นคนสั่งให้หนูเอามาขึ้นชั้นหน้าเคาน์เตอร์เผื่อลูกค้าจะได้มองเห็นง่ายๆไงคะ
ฮะเจ๊พูดเหรออ่ะเอางี้หนูนะเพิ่งมาทำงานใหม่อาจจะลืมก็ได้คราวหน้าให้หนูเขียน Post-it แล้วมาติดไว้เดี๋ยวเจ๊จะมาประเมินการทำงานของหนู
รับทราบค่ะเจ๊ พี่น้ำพริกพี่น้ำพริกก็เจ๊มันคนสั่งให้หนูไปขึ้นเองนี่คะ
เออเออทำไปเถอะเธอจะไปรู้อะไรเธอเป็นเด็กใหม่
แบมกระดาษเคลียร์โน้ตเหลือแค่ซองเดียวเอามาเติมเยอะๆหน่อยเดี๋ยวลูกค้าก็ถามหาอีก
ค่ะเจ๊รับทราบค่ะ
คำสั่งของเจรีบไปเอามาเติมเลยนะ
เฮ้ยนี่ใครมาเติมกระดาษเยอะขนาดนี้เนี่ยแล้วสูตรอื่นๆล่ะ
หนูเองค่ะเจ๊
ใหญ่แบมอีกแล้วเหรอเนี่ยเอาไปเก็บคืนที่สต็อกเลยเผื่อลูกค้าขายส่งมาเอาหน้าร้านมีแค่กล่องเดียวก็พอ
ค่ะเจ๊ถ้าต่อไปเจ๊จะสั่งงานหนูอีกหนูขออัดคลิปไว้เลยนะคะ หนูกลัวเจ๊จะประเมินหนูไม่ผ่านนะคะ
ใหญ่แบม
ถ้าไม่กลัวเมมเต็มก็อัดไว้เลยนะเพราะเจแกสั่งงานใหม่ทุกๆห้านาที
เสื้อตัวละร้อยจ้าแวะดูก่อนได้นะจ๊ะ ตายแล้วทำไมตัวร้อนจี๋เลย
เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างลูกสบายดีไหม
คุณมิทีนลูกฉันตัวร้อนจี๋เลยค่ะสงสัยจะเป็นไข้
งั้นผมพาไปหาหมอนะ
แต่ฉันไม่มีเงินค่ะ
งั้นผมจัดการเองครับ
ขอบคุณนะคะคุณมิทีนที่พาลูกฉันมาหาหมอ
จากนี้ไปผมขอดูแลคุณกับลูกนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันเกรงใจ
ผมเต็มใจครับไม่เป็นไรครับ นิว ผมไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วนะ
ขอบคุณนะที่เปิดร้านเสื้อผ้าให้ฉันแล้วก็ดูแลฉันกับลูกดีขนาดนี้
ผมทำได้ทุกอย่างครับ เพื่อคนที่ผมรักครับนี่อะไรอ่ะ
เอ่อตุ๊กตาของพ่อเธอค่ะ
ไม่เป็นไรครับตอนนี้ คุณมีผมแล้วลืมอดีตไปได้เลย
ลูกใครเนี่ยหน้าเหมือนเราตอนเด็กเลย
อาเธอร์ เต๋า
นิวนิวนี่ลูกของเราใช่ไหม
นิวครับพาลูกไปกินข้าว อาเธอร์เดี๋ยวพ่อพาไปกินข้าว
เรากลับมารับเธอกับลูกแล้วตอนนี้เรามีทุกอย่างแล้วนิว
เราอดทนรอเธอมาตั้งกี่ปีเธอรู้ไหมเรากับลูกลำบากแค่ไหน
ก็นี่ไงเราไปสร้างตัวเพื่อจะมาดูแลเธอกับลูกแล้วไง
ตอนนี้เราเริ่มต้นใหม่กับคุณมิทีนแล้ว
เธอไม่รักเราแล้วเหรอทำไมเธอถึงไม่รอเราเลยอ่ะ
มันสายเกินไปแล้ว
โอ๊ยเจ็บปากไม่ไหวแล้วโอ๊ย
สมหน้าเยนซินีอยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องจัดฟันเจ็บตัวให้ตัวเอง
ก็ฉันอยากสวยนี่โอ๊ย
เธออยากสวยไปทำไมแฟนก็มีเบียร์
ยายมิทีนยายมะเหมี่ยวกินส้มตำกันปะวันนี้อยากกินอะไรแซ่บ
ๆว้ายสันกำลังส้มปากอยู่พอดีเลย เผ็ดมากเลย
โอ้ยเผ็ด อืมเผ็ดไหม
เผ็ดมาก
นิวก็จัดฟันทำไมถึงกินได้ของฉันทั้งเป็นแผลทั้งร้อนในเจ็บแก้มเจ็บปากไปหมดกินอะไรก็ไม่ได้เลย
อ่ะเธอไม่ได้ใช้ยาสีฟันเม็ดหรอ
อะไรคือยาสีฟันเม็ด
ก็ยาสีฟันหมอชมเดนเป็นยาสีฟันออกใหม่เป็นแบบเม็ดใช้แปรงช่วงที่มีแผลในปากดูแลช่วงที่เจ็บปากได้ดีใช้แล้วรู้สึกฟันสะอาดและปากหอมนานทั้งวัน
เป็นเม็ดแบบนี้แล้วใช้ยังไงอะ
เคี้ยวยาสีฟันหมอชมเดนหนึ่งเม็ดแล้วแปรงฟันทั้งปากให้ทั่วจนเกิดฟองคายออกและบ้วนด้วยน้ำสะอาดแค่นี้ก็เรียบร้อยสามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้พกพาสะดวกในการเดินทาง
รู้สึกฟันลื่นสะอาดมากอาการเจ็บในปากก็เหมือนจะดีขึ้นเลยอะ
เดี๋ยวรู้สึกคลายคอและเจ็บกรงลิ้นอะ
อืมเห็นเขาว่ามีคนทดลองใช้เป็นน้ำยาบ้วนปากก็หายเคืองคอด้วยนะเขาว่าใช้คล้ายกันเคี้ยวยาสีฟันหมอชมเด้นให้ละเอียดแล้วจิกน้ำตามอมกลั้วในคอ หนึ่งถึงสอง นาทีแล้วบ้วนทิ้ง
สบายคอดีจังปากหอมไหม
อืมเราว่ายาสีฟันหมอชมเดนเนี่ยดีนะจะเดินทางไปทำงานไปเรียนขึ้นเครื่องบินไปไหนก็พกไปง่ายใส่กระเป๋ากระปุกเล็กๆไม่หนักไม่หกเลอะไม่เปื้อนกระเป๋าด้วย
ใช้แทนยาสีฟันประจำของเราเลยได้ไหม
ใช้ได้นะมีฟลูออไรด์ป้องกันฟันผุอีกทั้งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติสบายใจปลอดภัยได้รับการรับรองมาตรฐานจากอย.ด้วย
สั่งที่ไหนจะไปสั่งให้ยายมะเหมี่ยวกินอะไรไม่ได้แล้วจนผอมหมดแล้วนะ
จิ้มตะกร้าด้านล่างได้เลยจ้า
เธอตอนเย็นเราไปกินหมูกระทะกันไหม
เธอกินได้แล้วเหรอทุกทีเห็นบ่นเจ็บปากสินี้
ตั้งแต่เราใช้ยาสีฟันเม็ดหมอชมเดนชีวิตก็ดีขึ้นเลย
เฮ้ได้กินหมูกระทะด้วยกันแล้วเพราะยาสีฟันเม็ดหมอสมเด็จนี่เอง
เสร็จ งานแค่นี้ง่ายๆ จิ๊บๆ
ปูกระเบื้องต้องปูนกาวเท่านั้น เรียกกาวซีเมนต์เกเตอร์คุณภาพเกินคุ้มใช้งานง่าย ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรครับ
พอลล่าค่ะ
ผมทำงานอยู่ที่นี่ครับ ผมชื่อ
สวัสดีครับ ผมเต๋าครับ จะไปไหนครับ
กำลังจะกลับบ้านค่ะ
พอดีผมทำงานเสร็จแล้ว ไปกินข้าวกันไหมครับ
ได้ค่ะ
คุณมันล่าชอบทานอะไรสั่งได้นะครับ
ชอบทานผัดกะเพราเครื่องในค่ะ
เหมือนผมเลยครับ ชอบกินตับ
อาหารอร่อยมากเลยนะคะ คุณเต๋า เออคุณเต๋าคะ
ครับครับครับ
คุณเต๋างานยุ่งเหรอคะเห็นจับโทรศัพท์ตลอดเลย
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ครับ คุณมันล่าลองชิมน้ำดูครับ
หน้าตาดีแบบนี้คงจะชูไม่เบาเลยนะคะ
อืมใครบอกครับ ในใจผมก็มีแต่คุณชมพู่เท่านั้นแหละครับ
ชมพู่
เออคือน้องที่บ้านชื่อชมพู่ครับก็เลยเรียกผิด เออสวัสดีครับหัวหน้า
เต๋ากลับมาแก้งานเดี๋ยวนี้ มักง่ายเกิน เอาปูนก่อมาใช้แทนปูนกาวได้ไง
ผมขอโทษครับหัวหน้า
ถ้าลูกค้ามารู้ทีหลัง ก็หมดความน่าเชื่อถือกันพอดี
ครับครับครับเดี๋ยวผมรีบกลับไปแก้ให้ตอนนี้เลยครับ เออคุณพอลล่าผมต้องกลับไปแก้งานก่อนนะครับ ผมขอตัวก่อนนะครับ ครับครับกำลังไปตอนนี้ครับ
ผู้ชายหลายใจมักง่าย เบื่อจริงๆเลย ทั้งเจ้าชู้ทำงานลวกๆไม่รอบคอบ มีดีอย่างเดียวแค่หล่อ
เดี๋ยวก่อนครับ จะไปไหนครับ
เอาคุณคนเมื่อเช้านี่
ผมเดินไปส่งไหมครับ ผู้หญิงสวยๆเดินคนเดียวอันตรายนะครับ
คุณทำงานเสร็จแล้วเหรอคะ ไม่ใช่ว่ารีบทำงานลวกๆแล้วมาหาฉันนะ เดี๋ยวก็โดนเจ้านายตามกลับไปแก้งานหรอก
งานเรียบร้อยดี ผมไม่เคยต้องแก้งานเลยครับ
ว่าแต่คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อมิทินครับฉายาของผมคือมิทินไอ้หนุ่มจระเข้